เก็บชะอมเช้านี้ก็ได้เยอะพอสมควรครับ ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชม เก็บชะอมส่งร้านไทยครับวันนี้ ผมจะตัดถึงแผลเก่าเลยครับ เขาจะไม่ได้สูงขึ้น ตัดตรงแผลเก่าไปเลย เราจะไม่ได้ตัดแต่งกิ่งบ่อย ถ้าเราขยับขึ้นมา ถ้าเราขยับจาก ขึ้นมาจากแผลเก่า เรื่อยเขาก็จะสูงไปเรื่อยเลยครับ นี่ครับแผลเก่าตรงไหนเราก็ตัดแล้วก็ตัด อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ แต่ว่าฝนยังไม่มีเลย ฝนยังไม่มาเลย อากาศไต้หวันช่วงนี้ก็ อุณหภูมิก็ประมาณ กลางวัน ประมาณ 30 องศาครับ แต่กลางคืนนี้จะเย็นหน่อย กลางคืนก็จะประมาณ 17-18 องศา วันนี้อากาศมืดครึ้มครับ ดูตามพยากรณ์อากาศ วันนี้จะ มีฝนว่างั้นคอยดู จะมีฝนมาให้หรือเปล่า มีฝนมีเมฆมากวันนี้ ปลูก ไว้เยอะครับเพราะเขาปลูกง่าย ปลูกไว้เกือบ200ต้น อันนี้ปลูกมาแทบจะไม่ค่อยได้ใส่ ปุ๋ยเคมีเลยครับ ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกก็แทบไม่ค่อยได้ใส่ ปลูกไว้ไม่เสียหาย ถ้าเรามีพื้นที่มีสวนมีที่สวนมีอะไรเยอะ แต่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาจะไม่ค่อย มียอดเขาจะไม่ค่อยผลิยอดช่วง ฤดูหนาวแหละครับ เขาจะมี ชะอมเขาจะไม่ชอบหนาว ถ้ามีเวลาผมก็จะ นำพวก เศษใบไม้เศษใบไผ่มาคลุมไว้ครับ เมื่อเราเก็บผลผลิตออกจากสวนเราแน่นอนที่สุดแหละ ว่าเราต้องนำปุ๋ยเข้าบ้าง คำว่าปุ๋ยไม่ใช่จะอยู่ในถุงครับ พวก เศษใบไม้เศษอะไรก็เป็นปุ๋ยทั้งหมด พวกเศษฟางเศษหญ้าพวก คลุมก็ไม่ต้องคลุมหนามากคลุม เราคุมเรื่อยๆคุม ให้หญ้าอะไรเขาขึ้นได้บ้าง เขาจะได้เป็นปุ๋ยเป็นอะไรในตัวของเรา หยุดงานเสาร์อาทิตย์ ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ ปลูกผัก ก็พอได้กินเองบ้างครับได้ขายบ้าง พอได้ซื้อข้าวสารซื้ออะไร ดีกว่าอยู่เปล่าๆ วันธรรมดาก็ เดินมา รดน้ำออกกำลัง อาศัยได้ออกกำลังกายไปด้วยวันละชั่วโมง2 ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะพาเดินชมต้นชะอม ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนยิ่งสวยครับ 2-3 วันเก็บครั้ง ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เก็บ 2 ครั้ง ต่ออาทิตย์ มะเขือก็ได้แค่นี้ครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไร ปลูกไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยมันก็อย่างนี้แหละครับ เขาจะโตช้า เราอาศัยธาตุอาหารจากดินค่อยๆปลดปล่อย มันก็ช้า ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเคมี ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีเขาก็จะผลิยอดเร็วโตเร็ว แรกๆก็ปลูกแค่ต้นสองต้นแหละครับ นานไปทีนี้เขาถามซื้อ มีลูกค้าเพิ่ม ก็ตัดต้นที่เราปลูกโตที่มันโตแล้วนั่นแหละ ขยายเพิ่มอีก หาลูกค้าไปเรื่อยๆครับ มีเวลาก็ปลูกเดือนละ 2-3 ต้น สะสมไปเรื่อยๆครับ ก็ได้เยอะอยู่ครับ ได้ 6-7 กิโล ได้ 7 กิโลครับ แล้วถุง ผมใส่ถุงละกิโล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้ 6 กิโลครับ เช้าหนึ่ง ปลูกตอนแรกก็ไม่ค่อยมีลูกค้าหรอกครับ ขยายไปเรื่อยๆ ต้นเก่าก็ เราก็ขยายแซมไป หลักๆก็จะปลูกชะอมกับมะเขือครับ พริก นี่แหละเป็นผักหลักที่ผมปลูก เก็บชะอมเช้านี้ก็ได้เยอะพอสมควรครับ ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ